เคียงกันไม่บน แม้เหนื่อยล้า
หลวงพ่อเคยทำ ในยามที่หลวงพ่อทรงธาตุขันธ์ ตีสองเศษๆท่านจะลงมานำพาญาติโยมสวดลักขี ก่อนหน้านั้นก็จะเล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟัง ผมจะคอยเงี่ยหูฟังว่าหลวงพ่อมาหรือยัง จะมาคอยฟังแล้วก็สวดมนต์ไปกับท่าน ทำอย่างนี้มาเรื่อยๆ จนหลวงพ่อ จากพวกเราไป ผมมาถึง
ต้นโพ 100 ปี
ตีสองยังไม่ครึ่ง นะครับที่วัดธรรมมงคล
มีสาขาทั่วไทย
เพื่อที่จะ สวดในร
แผ่ก้านกิ่งใบ
อบแรกของวันที่ 6 นะครับ
ไปถึงแคนาดา
ซึ่งท่าน
สู่ออสเตรเลียและอเมริกา สร้างโลกโสภา น่าอัศจรรย์ใจ
ต้นโพร้อยปี มีร่มเงายิ่งใหญ่ ชาวโลกอาศัย ทุกร้อนใจก็หาย อบอุ่นซาบซึ้ง เข้าถึงสวงใน สร้างกำลังใจ ใต้ร่มโพร้อยปี
22 ธันวา 2563 7 โมงยามเมื่อตอนอาทิตย์อุทัย ร่มโพร้อยปี โค่นล้มลงไป ผู้คนทั้งหลายเศร้าใจอาลัยอาวรณ์
หลวงพ่อวิริยัง ให้สะสมพลังจิต สอนสมาธิสิทธิ์ เพื่อสืบสานต่อไป สถาบันพลังจิตา นุภาพยิ่งเกรียงไกร เพื่อคนทั้งหลายมีเมตตาต่อกัน
หลวงพ่อวิริยัง
สิรินธโร เปรียบดังร่มโพสอนพุทโธเกือบ100 ปี สวรรค์ส่งท่านมา ถึงเวลาต้องกลับอีกที แต่ต้นโพนี้กี่พันปีไม่มีวันตาย ต้นโพใหญ่ต้นนี้กี่หมื่นปีไม่มีวันตาย ต้นโพใหญ่ต้นนี้
ว่า เราจะมีบรรยากาศความสวยงาม
จะหมื่นหมื่นปี
ดอยอินทนนท์
ไม่มีวันตาย
กับสมเด็จพระสังฆราชด้านบนทั้งหมดนะฮะ ภาพถ่ายพระอาจารย์หลวงพ่อกับคณะศิษย์ และคณะญาติโยมในอดีต ทำให้น้อมรำลึกถึงคุณานุคุณอันยิ่งใหญ่ของพระอาจารย์หลวงพ่ออย่างไม่มีวันลืมเลือน
พระบิดาก็ไม่เชื่อเขาเหมือนกันนั่นแหละ
ชุดใหญ่
ไม่ใช่แต่ชาติ
อันนี้เอาไว้ถวายพระตอนท่านใส่บาตรตอนเช้า
เลยเล่าเรื่องชาติอดีตชาติให้ฟัง สมัยโน้นเป็น
จัดไว้สวยงามมาก ครับซึ่งจะเป็นวันสุดท้ายของการสวดลักขี 105 ปีชาติกาล เจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สินธโรในวันนี้ครับ การสวดมนต์หรือการสวดลักขีนั้น ถือว่าเป็นการทำสมาธิแบบหนึ่ง เมื่อเราเข้าใจในคำแปลย่อมมีความซาบซึ้งในพระรัตนตรัยเพิ่มมากยิ่งขึ้น โดยหลวงพ่อวิริยังได้นำแบบอย่างที่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนำพาสวด กราบนมัสการธรรมปฏิสันถานกับท่านเจ้าคุณพระวิริยวัชรยานพระอาจารย์บุรมเตจะธัมโม เจ้าอาวาสวัดธรรมมงคลรูปปัจจุบัน ซึ่งท่านมีพระคุณต่อผมเองมาตั้งแต่เป็นสมัยสามเณรตัวเล็กๆ เดี๋ยวจะไปอัญเชิญอธิธาตุหลวงพ่อด้วยกัน จากสถานที่โล่งๆช่วง 2 นาฬิกาตอนนี้ตี 4 กว่าๆ ผู้คนมานั่งเต็มไปหมด ท่านเจ้าคุณวิบูลย์ธรรมวิเทศและท่านเจ้าคุณวิริยะวัชรยานเจ้าอาวาสวัดธรรมมงคล นำหน้าพระคุณเจ้าและสาธุชน จากสถานที่ประดิษฐานอัฐิธาตุในระหว่างทาง พระภิกษุสามเณรและสาธุชน จะร่วมกันสวดอิติปิโสน้อมรำลึกถึงพระพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณไปจนกว่าจะถึงกุฏิ กนกกุล กุฏิหลังนี้คือสถานที่ทำงานของพระอาจารย์หลวงพ่อ ในระหว่างที่ท่าน จำพรรษาอยู่ที่วัดธรรมมงคล ก่อนที่ท่านจะไปจำพรรษาที่ วัดศรีรัตนธรรมาราม จากนั้นหลวงพ่อจึงไปที่วัดป่าเลิศธรรมนิมิตรโดยลำดับ สำหรับวัดธรรมมงคลแห่งนี้ หลวงพ่อได้เริ่มสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2506 เรื่อยมา จนมีความสมบูรณ์มีพระมหาเจดีย์ ที่สูงที่สุดในประเทศไทย มีพระพุทธรูปหยกที่ใหญ่ที่สุดในโลก และที่สำคัญเป็นจุดเริ่มต้นของการเผยแผ่การสอนสัมมาสมาธิในหลักสูตรที่ชื่อ ครูสมาธิ ซึ่งปัจจุบันได้แยกย่อยออกไปหลายหลักสูตรมากกว่า 40 หลักสูตร เพื่อให้เหมาะสมกับทุกเพศทุกวัยและทุกวุฒิภาวะ
เดี๋ยวจะเข้าไปดู อธิธาตุของพระอาจารย์หลวงพ่อใกล้ๆเนาะ ตอนนี้จะสังเกตว่าอธิธาตุท่านจะใสขึ้นนะฮะถ้าคนที่เข้าไปดูใกล้ๆ
เข้าสู่การสวดลักขีชุดสุดท้ายก่อนจะถึงพิธีดับเทียนชัย จากนั้นคณะผู้สวดลักขีบวชชีรับศีลห้า ลาสิกขาจากศีลแปดเพื่อไปประกอบธุรกิจการงานด้วยความสุขใจ เป็นการเริ่มต้นปีใหม่ที่สดใส ด้วยการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาจนถึงการบำเพ็ญบารมี10 ทัศอย่างสมบูรณ์ พร้อมกับรับพรจากพระคุณเจ้า เพื่อเป็นขวัญเป็นกำลังใจ ต่อสู้กับชีวิต ด้วยพลังจิตกำลังใจที่ได้สะสมไว้ดีแล้ว ซึ่งเป็นที่รวมของบุญ วาสนาและบารมี นี่ก็คือภาพที่คุ้นชินกันทุกปี หลังจากที่มีการสวดลักขีบวชชีหมื่นคน เพื่อถวายเป็นอาจาริยบูชาแด่พระเดชพระคุณ ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร สาธุชนก็จะเก็บสายสิญจน์ไว้เป็นที่ระลึก ผมได้มีโอกาสพบกับท่านพลโทสุรพันธ์อินบัวศรี
ใช่ไหมครับ
ตั้งแต่วันที่ 3 อาจารย์
อนุโมทนาบุญด้วยปีนี้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
มีความ รักและความกตัญญูต่อพระอาจารย์หลวงพ่อนะครับ เราก็จะ เห็นบรรยากาศที่ แม้หลวงพ่อจากไปแล้วก็ยัง เรายังมีความรู้สึกว่าท่านยังอยู่
สิ่งหนึ่งนะที่งวดนี้ผมเกือบไม่ได้มาเพราะไม่ค่อยสบายแต่ผมคิดถึงคำของท่านใจบัวที่บอกว่า ท่านมาสวดลักขีตั้งแต่หลวงพ่ออยู่จนบัดเนี้ยหลวงพ่อไปตั้ง4 ปี 5 ปีไม่เคยขาดแม้แต่ปีเดียว มันฝังใจของผมว่าเอ๊ะผมเป็นศิษย์หลวงพ่อเป็นเณรน้อยอยู่กับหลวงพ่อ มาก่อนท่านหลายสิบปีผมจะขาดได้ยังไง เมื่อวานนี้ผมตัดสินใจมาเลยไม่สบายก็มา นึกถึงท่านที่เห็นท่านเมื่อวานเนี่ยผมก็นึกถึงเนี่ยเพราะท่านจริงๆนะกระตุ้นให้ผม มาก็ต้องขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับอยากฝากบอกพวกเราที่ไม่ได้มาหรือว่าในโอกาสปีต่อๆไปยังไงบ้างครับ
ครับก็จิตใจความรักความกตัญญูนะครับ จะเป็นสิ่งที่จะทำให้จิตของเรา พลังจิตที่เราจะปฏิบัติหลวงพ่อ จะยิ่งทวีขึ้นไปครับ
อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับท่านครับครับสาธุครับ
การสะสมบุญ นำสุขมาให้